วันนี้หลังจากที่ทางศูนย์ AGI ได้เปิดหลักสูตรเพราะว่าตรงประเด็นไม่ต้องพูดว่ากัญชาดีไม่ดีกัญชาขายได้ เอาตังค์เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นต้องมาทำธุรกิจกัญชากัญชงกระท่อมแล้วเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าในซีกโลกตะวันออกหรือในเอเชียเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวเท่านั้นที่มีกฎหมายเรื่องการปลูกกัญชากัญชงกระท่อมอย่างถูกต้อง จีนปลูกกัญชาไม่ได้นะครับมีความหลงมากมีคนที่ไม่รู้เรื่องไปถ่ายต้นกัญชงก็คือต้นปอที่ประเทศจีนซึ่งเขามีอยู่แล้วในพวกม้งอยู่ที่ยุนหนานอยู่ที่เฮยหลงเจียงนะครับอยู่ที่จีหลินเนี่ยมันเป็นปอป่านะครับซึ่งมันไม่มีสารอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ยเขาไปทำเส้นใยแล้วก็ไปถ่ายมาว่าจีนปลูกกัญชาเป็นล้านไร่ปลูกปอครับ เข้าใจไหมฮะเหมือนปอแก้วปอกระเจ้าใช่ไหมครับเหมือนที่เราปลูกปอที่เอามาทำปอนั่นแหละก็ไปถ่ายต้นปอประเทศไทยก็ได้แล้วก็ปลูกเต็มบ้านเต็มเมืองจีนมันก็ปลูกปอมันไม่ได้ปลูกอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าในใบของมันเนี่ยหรือดอกของมันเนี่ยเขาเอาปอเป็นต้นใช่ไหมในใบในดอกเนี่ยมันเป็นเศษพอเสร็จแล้วมันก็เหลืออยู่ประมาณสัก 1% 2% เนี่ยก็ถือว่าเป็น by product เขาก็เลยไปสกัดเป็น CBD มาขายเข้าใจไหมครับคือเขาน่ะได้ทุนแล้วจากการขายเส้นใยไอ้ของที่เอาไปทิ้งมีเขามาสกัดเราถามผู้ประกอบการที่ปลูกกัญชงที่ประเทศจีนนะครับบอกอาจารย์สมนึกถ้าไปปลูกกัญชงที่ประเทศจีนเนี่ยขาดทุนนะถ้าคิดแบบประเทศไทยนะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยเขาเอาเส้นใยมาทำเสื้อผ้าเขาส่งออกเยอะเขาก็ได้ กำไรจากตรงนั้นแล้วเพราะฉะนั้นการที่เอาใบเอาดอก มาสกัดเพิ่มก็ได้กำไรเพิ่มเติมเขาก็ทำใช่ไหมครับแต่ถ้าคิดว่าจะไปปลูกเพื่อเอา CBD เนี่ย 1-2% เนี่ยถ้าไปปลูกที่ประเทศจีนก็ตายแล้วขาดทุนหมดเข้าใจไหมครับ ในประเทศจีนฝรั่งคิดว่าจะตบตาจีนได้ ก็บอกว่าก็ปลูกกันทั้งภูเขาแล้วก็เอาแอบกัญชา CBD ไปแขวนไว้อยู่ตรงกลางไร่ใช่ไหมครับทีนี้ตอนหลังรัฐบาลจีนเขาไม่ยอมใช่ไหมพอไม่ยอมปุ๊บเนี่ยพวกฝรั่งเลยหนีประเทศจีนหมดแล้วตอนนี้มันกลัวถูกประหารชีวิตที่จีนเพราะว่ามันไปแอบปลูกกัญชาโดยอ้างว่าเป็นกัญชงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่ประเทศจีนเนี่ยไม่อนุญาตให้มีการปลูกแม้แต่ CBD สูงก็ไม่ให้ปลูกเข้าใจไหมครับกัญชาก็ไม่ปลูกนะครับฝรั่งก็เลยแตกรังเลยครับฝรั่งแตกรังแตกรังก็มาที่ไหนครับในเอเชียญี่ปุ่นไม่อนุญาตสิงคโปร์ไม่อนุญาตอินโดนีเซียไม่อนุญาตอินเดียไม่อนุญาตมีประเทศไทยประเทศเดียวในเอเชียที่ปลูก ฝรั่งก็เลยมาที่ประเทศไทย ใช่ไหมครับฝรั่งมาประเทศไทยก็เลยคิดว่าประเทศไทยจะเป็นแคลิฟอร์เนียโมเดล เข้าใจไหมครับบอกว่าไม่ใช่เป็นออสเตรเลียโมเดลใช่ไหมครับผมก็พยายามบอกผู้ที่ทำเรื่องธุรกิจว่าไม่ใช่ประเทศไทยไม่ได้แคลิฟอร์เนียนะครับประเทศไทยทำแบบออสเตรเลียคือเป็น regulation อย่างสูงไม่ใช่ free market ซึ่งเราก็พยายามอธิบายเพราะฉะนั้นทุกคนที่หอบฝรั่งมาบรรยายเนี่ยไม่ว่าจะมาจากอิสราเอลเนเธอร์แลนด์แคนาดาอเมริกาเนี่ยมันทำธุรกิจในประเทศไทยไม่ได้เข้าใจไหมครับคือทำแล้วผิดกฎหมายด้วยเข้าใจไหมครับ แล้วก็ขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้ใช่ไหมครับปลูกก็ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่เราพยายามอธิบายนิดนึงนะครับว่าเพราะฉะนั้นผมก็ดีใจว่าถ้า AGI จะทำธุรกิจเนี่ยหมายความว่าเรากำลังทำธุรกิจตามกฎหมายประเทศไทย ซึ่งเราใช้ระบบออสเตรเลียเพราะฉะนั้นถ้าจะทำธุรกิจทำได้ไหมทำได้แต่ว่าไม่ใช่แคลิฟอร์เนีย